เอา
ทำไมอ่ะ
ป้าเดี๋ยวเดินไปส่ง
เอา
เอาไปปล่อยป่าไง
ป้าเดินไปส่งแต่ไม่ต้องปงนะไปเลยค่ะเดินไปเลย
เอา ไปปล่อย
ว้าย เดินไปส่งแบบไหน
เดินไปส่งแต่ไม่ต้องโกง
ผู้ใดไปส่งไผแท้
พี่นกยูงบอกไม่ต้องไปส่งจะดีกว่า
ซิกซิกได้ไหมพี่นกยูง
เออ
ซิกซิกเอา ผู้ใดหูภาษาเพิ่นนำได้เอาซิกซิกเดี๋ยว
ไม่ต้องปงนะ
ที่เขา
ไป
ไม่ต้องปงคืออะไรอ่ะ
ไม่ต้องวางลงนะ ไม่ต้องปงนะคะไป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  จะพาไปส่งอยู่รถ
ไหน
ไปส่งรถยังไง
สั่งว่าผู้ใดไปส่งไผแท้
ไอ้ยังว่าบ่ต้องโกงเด้อ
สิยุ่งก็สิบ่ได้กลับมาส่งอีกก็สิบ่ว่าย้านผีอีกบ่สิบ่ได้สิยุ่งสิบ่ได้กลับมาส่งอีกบ่
โอ้ยมาไปยังป้าป้าป้าพี่ไอ้ป้าแล้วไปน้ำกัน
นั่น
น่ะ อากามาเป็นขี่หลังพี่ไอได้บ่เนี่ย
ไปไปไป
เปียเรียนนี้จากเด้อ
เอาสิตกแล้วนะเอาตกตกตก
มาตึก
ต้องพารุดมือในพี่นกยูง
เบ้าบ่พี่นกยูง
โอ้
เอ้ยซิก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 อีกซิกอีก
แล้วภาษาอย่างดอก
ป้าพี่ไอ้ป้าไปส่งพี่นกยูงป้า
ภาษาลาว
อ่า
ซิกขึ้นซิกขึ้น
ซิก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 
โอ้
ไปเจอกันนะ
ป้าป้าไป
สวัสดีค่ะ
คะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
จะเดินไปส่งหนู
เดินเหรอเนี่ย
เดินซิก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 
ผู้ใดไปส่งไผแท้
ขี่หลังไปส่ง
พี่นกยูงปล่อยเลยก็ได้น้องก็เอา
ไปเด้อ
สบาย
มีคนไปสิเดินไปส่งพี่นกยูง
ไปเลยไปเลยน้องก็ได้ ซิกซิกซิกก่อนเขาจะปล่อย
ว่าเดินไปส่ง
เอาไปเลยค่ะ
ขี่หลังไปส่งนะ
ในคำคืนนี้มีแสงจันทร์แวววาว จนน้ำท้า
เดินไปส่งนะ
บอกว่า อากาศหนาวแล้วนะ ให้เข้ามา
อ้าว มีสองคันแล้วพี่ดา
วางนะนี่พี่ดา
วางเลยค่ะ
คนนี้ยังไงไม่ต้องได้เมื่อ
ดีค่ะน้องจัน
สวัสดีครับ
อ่ะตบหลังหลังสิฮะ
จอยจอย
<laughs> นี่กี่เดียวนี่กี่เดียว
เอากลับนำเฮา
เดินมาส่งบ่แม่นที่ขี่หลังพี่นกยูงมาติ
อุ้ยพุ่ง
ใส่
<laughs>
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ เห็นตัวจริงป้าพิมพ์แล้วใช่ไหมพี่ดา
เห็นตัวจริงป้าพิมพ์แล้วค่ะ
บ่ เพราะเธอนั่นแหละฉันอุตส่าห์จะอยู่เบื้องหลัง
เอ้ย อันวินาทีสุดท้ายนะคะ สมบูรณ์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ปลอดภัยค่ะ เดี๋ยวก็มาเจอกันอีกทีหลังทีหลังไอ้น้องไม่ได้ส่ง
กลับสิขี่หลังพี่ไอ้
<laughs>
ซิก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 อีกซิกอีก
จักภาษาอย่างสิกสิก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
เจอกันใหม่ค่ะ
ขอหนูเดินทางปลอดภัยด้วย
ค่ะ
<laughs>
ไอ้ของต้องคอยยังจะได้ ตั้งแต่แม่นดังไม้พี่น้องเราไทยได้ร่วมกันสร้างรวมพลัง
เอาอยู่กับหม่องนี้ยับดูไหล
มามาเด้อมาเบิ่งมามามาเบิ่งมาบักเคน มามาเด้อมาบังวัดแก้ว
มาเด้อบังวัดงาม อะไรคะ
เสียงหนาเพราะเนาะน้องธิดาลาว
ขอบคุณค่ะ กินโชว์ยั่วๆน้ำลายไหลขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เมื่อกี้ที่ไม่ได้ยินเสียงก็
วัดเกเลอร์คู่รวมใจ
มีพ่อแม่ FC โทรมานะคะ ก็เลยเสียงหายนะคะ
ใครเคยไปหรือยังน้อง
ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
พี่น้องลาวไทยร่วมกัน
งามอีหลีออลอขอเชิญท่านแวะมา
หลวงพ่อเพชรผู้ก่อตั้ง สร้างเจดีย์สูงเฉียดฟ้า ศักดิ์สิทธิ์เกินบรรยายใครขอพรบูชาสมปรารถนาทุกอย่าง
งามเอาหายสะท้านหลังไหลไปไกลทุกแห่ง
เอาหายสถานหลังไหลไปไกล ปานอินแสงเพิ่นปุ่นแต่งไว้งามแท้อีหลีเชิญน้องพี่พ่อแม่มาเห็น
คือหรือวันแวะมาชมได้
ขอพรไหว้สำเร็จทุกอย่างแนวเฮาหวังเป็นจริงทุกด้านสำเร็จได้ดังขอ ขอขอขอแล้วสำเร็จ
นอนกับลงนะ
หลวงพ่อเพชรเพิ่นเมตตา
อ๋อลืม
ก่อนท่านจะละสังขารพาลูกหลานสร้างวัดวาให้ศาสนายาวนาน
ไอ้วัดพระเจ้าใหญ่
เชิญเพื่อนพ้องน้องพี่ ไหว้เจดีย์พุทธสถาน มาเบิ่งสวรรค์บนดินเป็นดินแดนที่
พร้อมค่ะ
อ่ะ
เมือง
พร้อมอีกแล้ว
จะพร้อมมาพร้อมพร้อมก่อนก็ได้ค่ะ
เข้าไปทั้งสามเลยก็ได้เดี๋ยวจะเอา
อ่อนซ่อนหลายวัด
จ้า งามเอาหายสะท้านหลังไหลไปไกลทุกแห่งปานอินแต่มันปรุงแต่งไว้งามงามแท้อีหลีเว้ยนี่พ่อเขียนไว้เพีย
นั่นแหละ
สำเร็จทุกอย่างแนวเฮาหวังเป็นจริงทุกด้านสำเร็จไหลไกลไกลทุกแห่งปานอินแสงเพิ่น
เพิ่นคงจะไว้งามแท้อีหลี
เพื่อน ง่ายพร้อมนั่น
เชิญน้องพี่พ่อแม่มาเห็น
จับกับแกบอยู่
คือเหลือเว้นแวะมาชมได้ขอพรไหว้สำเร็จทุกอย่างแสงเพิ่นปุ่นแต่งไว้แต่อีหลีเชิญน้องพี่พ่อแม่มาเห็น คือเหลือเว้นแวะมาชมได้
กินเป็นเสียบเลย
ขอพรไหว้สำเร็จทุกอย่างแนวเฮาหวังเป็นจริงทุกด้านสำเร็จได้ดังขอ ขอขอขอแล้วสำเร็จ หลวงพ่อเพชรเพิ่นเมตตา ทุกอย่างแนวเฮาหวังเป็นจริงทุกด้านสำเร็จได้ดังขอเอา
โอ้ สิแกะเพลงแล้วก่อนคือบักทันสิหมดถุงก่อนเนาะ
เกลียดเนาะ มันกำลัง
เห็นกินยังแซ่บ
มันกำลังอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
กำลังฟินว่ะ
เอ๊ะใช่กำลัง
กำลังมัน
กดดันกำลังมันกำลังกดดันเนี่ย อันนี้คือกดดัน บักกะท่านเมื่อสวนจะแถม
เห็นที่นากินมันจะแซ่บไม่อยู่นะ ยังไม่มีเสื้อเลย เสื้อทีมอ่ะ <coughs> ไม่เห็นเอามาฝากสักตัวเลย
แบ่ง
วัดเคเลอร์
เค ศูนย์รวมใจ
เนี่ยมีอยู่แค่สี่คนเนี่ยยังไม่มีเสื้อเลย
ผมปิดผมปิด
อ๋อ
เสียงมันเข้า มันเขาจดลิขสิทธิ์เขาจดลิขสิทธิ์แล้ว
อ๋อตอบดิ
อีหลีออลอ
<laughs>
เชิญท่านแวะมา
มันขึ้นแดงหมดเลย
บ่
โอ้ยอันหมอ
เห็นไหม
ครับ
หลวงพ่อเพชรผู้
แม่น
เพลงแม่นี่จดลิขสิทธิ์หมดแล้วนะ
ก่อตั้ง สร้างเจดีย์สูงเสียดฟ้า
หมายถึงพ่อดาวบ่
ของบอครับของอาจารย์ผู้
อ๋อ
บรรยาย
รถ
พรบูชา
ของเขาบริษัทเนาะ
นา
ครับ
งามว่าถ้าหลังไหลไปไกล อินแต่งคุณแต่ไว้งามแต่อีหลี
บ่จดก็บ่ได้หรอกคนอื่นสิไปจด
บ่จดเขาลักเอา
แม่นล่ะ
<laughs>
คืนหรือเว้นแวะมาชมได้ขอพร
มามาอาจารย์พูดมา
แนวหวังเป็นจริงทุกด้านสำเร็จได้
พ่อปูคะ พ่อปูอะไรนะคะปั่นอินแตงคุณปรุงแตงไหวเหรอคะ
เพิ่นปุ่นแต่งไว้
ปุน
ปุนแปลว่าอย่างปุนจัง
อุ่น
ปุนพ่อปูเขียนเราเขียนเนื้อแล้วก็ไปปิ้นเอาได้ไหมคะ เขียนเนื้อไปปิ้นเอาได้ไหมคะ
อ่ะ
ลองเขาก็ตอบ
ผู้ใหญ่อ่านออกเนี่ยซอย
ปรุงแต่งฉันว่าปรุงนี่มาเข้าใจเดี๋ยวนี้ว่าปุนแต่งไว้
ยากบ่
มันคำโบราณหรือเปล่าคะ
แม่น
แต่ใช่ พอพูดออกเป็นคนโบราณจังเลยเนาะ
ซอย <laughs> ว่าพื้นฐานเลยได้ไหม อยากไปพรเธอบูชา นา งามเอาหายสถานหลังไหลไปไกลแห่งบ้านอินแตงเป็นปุนเป็นไว มันเป็นปุนเต็นได้บานแห่ง
มันจะเป็นปรุงแต่งบ่ได้เดะ
ปุนแต่ง
มันเป็นปุ่นแต่งบ่แม่นปรุง
ปุนแตงปุนเป็นไว
เพิ่นปุนเพิ่นปุนแต่งไว้
ปานอินแต่งบ่แม่นติ
ปุนเพิ่นปุนแต่งไว้ว่าซั่น
ปานอินแต่งคนปุนปรุงแต่งไว้
เพิ่นปุนปุนแต่งไว้
ปานอินแตง
ปานอินแต่งบ่
<laughs>
มันได้ยินว่าปานอินแต่ง อินแต่งคือไปอินแต่งอยู่
อืมกัน
อาจารย์พูด
ได้อิหยังกิน
งามเอาหาย
ปานอินแต่งบ่
ฮะ
แต่ท่าหลังไหลไปไกลทุกแห่ง
ปานอินแต่งได้หยัง
บ่เพิ่นปุ่นแต่ง
ป่านอินแตงมันปุนเต็นไว
คุณ
แม่น
แปลว่าหยัง
งามใจเลยปัด
ปุ่นแต่งไว้
ปุน ปุนแต่งมันแปลว่าหยัง
ปรุงแต่งอะนะแต่ว่าภาษาบ้านเฮา
อ๋อ
ภาษาอีสานเลิกๆเพิ่นเอิ้นว่าปุ่นอ่ะ
ความหมายเดียวกัน ความหมายเดียวกันครับปรุง
คุณบ่
แม่นแม่นแม่น
แต่งอืม
มันปุ่นแต่งบ่
พี่ดา
อืมเขาปรุงแต่งนี่แหละ
ภาษาโบราณอีหลี
ตะกี้ภาษาบ้านเฮาสิเอิ้นว่าปุ่นเด้
ภาษาโบราณอีหลี
หลวงพ่อเพชร
คุณบ่
แม่นเอิ้นว่าปรุงแต่ง
แล้วพ่อเป็นคนโบราณเนาะ
สร้างเจดีย์สูงเสียด
บัดนี้มันมาเปลี่ยนมาเป็นปรุงแต่งเป็นว่าเป็นภาษากลาง
อืม
ศักดิ์สิทธิ์เกินบรรยายใครขอ
แต่ว่าถ้าภาษาอีสานบ้านเฮาอีหลีสิเอิ้นว่าปุ่นเพิ่นปุ่นเพิ่นแต่ง
อืมนกยูง งามเอาหายแต่ถ้าดวงใจเอ้ยสังฆาทั้งหลายไปกระโดดแห่ง
ก็มันต้องปรับของมาเขา
ปานอินแต่งเพิ่นปุ่น
แต่มันกินแต่งไว้
อีหลี
นี่
เชิญน้องพี่พ่อแม่มาเห็น
กิน
ใส่
คืนหรือเว้นแวะมา
บ้านก็บ่ได้ได้กินแล้ว
ขอพรไหว้สำเร็จทุกอย่างแนวเฮาหวังเป็นจริงทุกด้านสำเร็จได้ดังขอ ยาย
แต่ความจำเอาดีกว่าหนูอ่านบ่ออก <laughs> พ่อก็จะเขียนอี
ว่า
อันนี้ไม่ใช่นี่หนูดูตรงนี้ดิ
หยังเนาะ
อะไรเนี่ยมันเจ็บท้อง
เนี่ย
อันนั้นล่ะเพิ่นยังอ่านบ่ออก
หลังไหลไกล
ตอนนั้นมันไม่ยากเห็นนั่นน่ะ
ใคร
เพิ่นอ่านบ่ออกไปนี่
ยัง
มันก็ต้องป้า
พี่น้องลาวไทยรวมทัพงามอีหลีออลอ